ช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวก็จบโอเคโอเคครับ อ่าพี่สาสู้ๆยิ้มๆนะครับพี่อีกสิบห้าโลครับ ไปเลยพี่ไปไปกลับจากบ้านเราได้กลับบ้านแล้ว โอเคโอเค
บ๊ายบาย
เอาเอาปิดแรมหน่อย ไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคโอเค สามชั่วโมงครึ่ง สู้สู้ จบแล้วนะ มีเวลา โอเค มองมาหน่อยติเก่งมากนิสา
อันนี้สักเก่งมาก
โอเค ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ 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 เออขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ